สวัสดีอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำยำวุ้นเส้นนะคะ ใส่เนื้อย่างแล้วก็ใส่ผักที่เก็บมานะคะ แล้วก็ใส่ผงลาบด้วยนะคะ <laughs> ยำวุ้นเส้นใส่ผงลาบ นี่นะคะวุ้นเส้นเราก็พักวุ้นเส้นไว้ก่อนแล้วเราก็จะไปย่างเนื้อนะคะ คิดว่าร้อนแล้วนะคะ น้ำยำของเราก็มีกระเทียมกับพริกนะคะ แล้วก็ใส่ผงลาบเพิ่มเติมลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ เพิ่มเพิ่มความนัว ปลาร้า ใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นเนาะ อันนี้เป็นเนื้อสันในนะคะ ส่วนนี้ ที่นี่เขาเรียกอุกสฟิเลียนะคะ ประเทศสวีเดน เดี๋ยวชิมนิดนึง อืม เนื้ออร่อยสุดยอด โรยแต่เกลือนะคะ ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลยนะ โอ้ย ร้อน เนื้อหวาน หวานสุดยอดค่ะเนื้อ นี่นะคะผัก เราจะเด็ดดอกไม้ออกมาให้หมดเลย เน้นใส่ดอกไม้ แล้วก็ส่วนใบเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาหั่นนะคะ เป็นชิ้นเล็กลงมันจะได้ง่ายต่อการทานเนาะ ส่วนผักตัวที่ขมเราจะยังไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวจะทำมื้อผัดอีกต่างหากเนาะ ที่เหลือจากใส่ยำเราจะไปผัดนะคะ แต่ในคลิปเราก็จะทำแค่ เมนูยำพอเนาะ นี่นะคะ ส่วนที่เป็นใบเอานิดเดียวพอ เพราะว่า เยอะเกินจะไม่อร่อย เดี๋ยวมันจะจืด แล้วก็ เราจะเอาไปผัดนะคะ วุ้นเส้นค่ะ น้ำตาล มะนาว ผงชูรส น้ำต้มสุกนิดนึง มันจะได้คลุกคลิก แซ่บ งานนี้ขอบอกว่าแซ่บ ชิมผักนะคะ ผัก หวานอ่อนๆนะคะ รสชาติอ่อนๆนะคะ ผักตัวนี้ ผักตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานผักอะไรที่มีรสชาติแรงๆนะคะ เพราะว่า รสชาติและกลิ่นเขาเนี่ยอ่อนๆ หวานนิดๆนะคะ